สวัสดีครับเบิร์ด เสกฟาร์มนะครับวันนี้ วันที่ 10 สิงหาคม 64นะครับ ที่เห็นก็เป็นบ่อปลาสลิดนะครับ เลี้ยงครบปีแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการ วิทย์แล้วก็ ตักปลามาดูนะครับว่าโตเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เรามา ดูไอ้ วิธีการ ขยาย แหนแดงครับ แหนแดงไมโครฟิล่าครับ ก็ นะครับที่เพาะไว้ครับก็ ขอน้องเข้ามา1 กำนะครับแล้วก็เอามาขยายนะครับ ก็ใช้ ผ้าใบพลาสติกนะครับมาปูนะครับแล้วก็ใช้ เอาดินร่วนแล้วก็ขี้วัวนะครับใส่เข้าไปบางๆนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไปนะครับไม่ต้องสูงมากครับ มันก็ขยายขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลย จะมาขยายใส่กระบะปูนนะครับ จะเอาไว้ให้ปลากินนะครับ ก็ พอดีช่วงนี้ กระบะปูนว่างเว้นนะครับไม่มี งานปูนครับก็เลย นะครับเอามาขยายแหนแดงนะครับ ก็ที่เห็นใส่ไปก็มีดินร่วนนะครับ แล้วก็ผสมกับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ก็ตักใส่กะประมาณเอานะครับรองพื้นนะครับ แล้วก็ บัวนะครับก็จะมาตักน้ำในบ่อปลาสลิดนี่นะครับ เพราะมันมีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ตักน้ำจากบ่อปลาสลิดใส่ ในกระบะปูนนะครับก็จะสูงประมาณสัก ประมาณนี้นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับประมาณ10 เซนได้ 10-15 เซนประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอตัดภาพ นะไปตอนที่ ตักน้ำใส่นะครับ พอดีถ่ายคนเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ตักน้ำใส่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีพวกเศษ หญ้าเศษฟางครับลอยขึ้นมานะครับ ก็จะมี แหนแดงติดมาด้วยนะครับพอดีผมเอาให้ปลาสลิดกินไปตะกี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เอา แหนแดงไปใส่นะครับ คือแหนแดงนี่จุดประสงค์ก็คือจะเอามา ไว้ให้ปลาสลิดกินนะครับ ปลากินพืชครับเอาให้หอยปูพวกนี้กิน นะครับถ้ามีเยอะก็จะเอาไปให้เป็ดไก่ด้วยนะครับ อันนี้ขยายจากที่ได้มาประมาณ1กำมือนะครับ ก็ขยายเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้บ่อผ้าใบนี้ใส่น้ำนิดเดียวนะครับ นี่ครับประมาณ2ข้อมือเองครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะตักไปไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก ถ้วยนี้แล้วกันนะครับ แต่มันก็รวมน้ำด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรินน้ำออกนิดนึง นี่ครับ บางเจ้าที่เขามีพื้นที่เยอะนะครับเขาก็ทำขายนะครับตัวนี้ เห็นขายเป็นกิโลก็หลายตังค์อยู่นะครับ หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักไปแค่นี้พอนะครับ ก็มาถึงก็ปล่อยลงเลยครับ เดี๋ยวเขาจะขยายเองนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เต็มบ่อเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่ามันใช้เวลากี่วันนะครับ วันนี้วันที่10นะครับสิงหา64นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า เต็มกระบะปูนนี้นะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ ส่วน ด้านข้างบ่อนะครับตอนนี้ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะปลูกผักบุ้งนะครับตอนนี้ก็เตรียมดินแล้วครับ เตรียมดินใส่ปุ๋ยหมักใส่อะไรไว้นะครับก็ ตอนนี้ก็พร้อมปลูกแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดต นะครับแหนแดงนะครับ ใส่เข้าไปก็นิดเดียวนะครับ จะรอดูว่าเต็มกระบะปูนี้ใช้เวลากี่วันนะครับ ครับสำหรับนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ